สวัสดีครับ วันนี้นะครับบ่าวเหนือนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับ มานะครับ เดินเที่ยวตลาดโสมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในกรุงโซลนะครับ ก่อนที่จะถึงตลาดโสมนะครับ เราก็ จะเดินนะครับ เดินผ่านตลาดสดนะครับ เดินผ่านตลาดสดไปเลยนะครับ ตลาดสดของที่นี่ก็จะมีของเยอะๆเนาะเป็นตลาดสดคนเกาหลีเนาะ ก็พวกผมก็จะมาเช้ามากนะครับ วันนี้นะครับ คือ ถ้ามาสายก็คนมันจะเยอะนะครับรถมันจะติดนะครับนะตลาดก็ยังไม่เปิดเลยนะครับ ก็ช่วงเวลา9โมงกว่าๆเนาะแต่ถ้า อาจจะเปิดหมดก็ช่วงเวลา 10โมงละครับ ตลาดของคนเกาหลีเนาะ ก็จะมีของนะครับ เยอะมากนะครับของกินเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นไก่เป็นหมูเนี่ยแหละครับ <coughs> นะครับ เป็นผักเป็นผลไม้นะครับ ตลาดเกาหลีนี่คือตลาดสดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน เล่นดูนะครับเนาะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ในตลาดสดนะครับ ก็ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ ก็จะถึงตลาดโสมเนาะ อันนี้เราเดินเล่นไปก่อนนะครับ เดินผ่านมันมีหลายล็อกเนาะตลาดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ตลาดโสมนะครับ นี่นะครับเป็นตลาดโสมที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ศูนย์รวมนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นยานะครับ เป็นไม้ที่เขาไปทำเป็นยาเป็นต้ม เอาไปใส่ซุปเหมือนไอเขาเรียกว่า ซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นใส่แกงใส่ต้มน้ำซุปนี่แหละครับ อย่างโสมเกาหลีเนี่ย ถ้าใครจะไปซื้อ ของกลับบ้านหรือซื้อของฝากเนี่ย ที่นี่เลยครับ จะเป็นตลาดโสมที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ เป็น ตลาดโสมที่สดด้วยนะครับ เพราะว่าเขา เพิ่งเอาออกมาเป็นตลาดโสม 6 ปีทั้งนั้นเลยนะครับ 6 ปีขึ้นไปนะครับ หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเลือกร้านกันก่อนนะครับอาจจะเลือกนานหน่อยร้านเพราะว่า ถ้าเข้าผิดก็ชีวิตเปลี่ยน <laughs> เข้าร้านผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับดูนะครับ หัวโสมยังใหญ่นะครับ มันก็มีจะเป็นเกรดของมันนะครับ นี่ครับข้างล่างก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ แต่ค่าข้างบนอ่ะ มันเกรดมันดีหน่อยเขาก็จะขายแพงหน่อยนะครับ เขาขายเป็นกิโลกรัมนะครับ กิโลกรัมละ30,000 กว่านะครับ แล้วแต่เกรดเนาะ กิโลกรัมละ5,000ก็มีนะครับ 30,000 40,000แล้วแต่ระดับหัวของมันด้วยนะครับ ถ้าหัวใหญ่หน่อย คุณภาพดีหน่อยก็แพงนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับโสมเนี่ยครับ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเกาหลีใต้เลยนะครับ โสมขาวเนี่ยโสมแดงเนี่ยครับ เลือกหลายร้านเนาะกว่าจะได้ร้านที่ว่า เรามองว่ามันน่าจะดีเงี้ยแต่ทุกร้านมันก็น่าจะดีหมดแหละครับแต่อยู่ที่ราคากับคนขายนี่แหละครับว่า เขาจะขายให้เรายังไงนะครับ เดี๋ยวเราเลือกร้านก่อน นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คใส่เทศกาลครับแล้วเราก็มาได้แล้วครับ มาเลือกกันเลยนะครับก็หัวก็ตัวนี้จะตกอยู่ที่โล ละ 30,000 กว่านะครับโลละ 30,000 กว่านะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เราก็เลือกเสร็จเรียบร้อยครับจ่ายตังค์นะครับ จ่ายตังค์นะครับเอาไปชั่งแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ได้พามาตลาดโสมเนาะก็โอกาสหน้าผมจะพาไปไหนก็โปรดติดตามกันได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ